อัปเดตตารางแผนการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะคุณผู้ชมรอบที่ 3 ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2567 อัปเดตแผนตารางการจ่ายนะคะ ในส่วนของจังหวัดค่ะคุณผู้ชมก็จะมีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินรอบวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ประกอบด้วยอีสานตอนบนค่ะ รวมไปถึงแผนการจ่ายเงินนะคะ วันนี้นันอัปเดตตารางการจ่ายเงินที่แยกเป็นตำบลนะคะ สาขาธนาคารธกสแยกเป็นอำเภอที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา แจ้งไว้ก่อนเลยใครที่มีบัตร ATM นะคะ ไปกดได้ที่ตู้ ATM ค่ะ ส่วนใครที่ไม่ประสงค์จะกดที่ตู้ ATM สามารถไปเบิกเงินที่เคาน์เตอร์ของทางธนาคารธกสได้ ซึ่งทางธนาคารธกสมีแผนการจ่ายไร่ละ 1,000 บาท แยกเป็นแต่ละตำบล รับเงินที่ทางธนาคารธกสในสาขานั้นๆด้วย มีตำบลอะไรบ้างอำเภออะไรบ้างนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม 2567 เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในการรับเงินไร่ละ 1,000 บาท ในส่วนของการอัปเดตตารางการจ่ายเงินภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เริ่มวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ ก็จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางภาคอีสานตอนบนนะคะ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็จะมีจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครพนม มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี จังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแผนตารางการจ่ายเงินที่แยกเป็นสาขา แยกเป็นอำเภอนะคะ ที่มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราไปตามค่ะ รวมไปถึงนะคะ แผนการจ่ายเงิน ในส่วนของการเบิกเงินหน้าเคาน์เตอร์ อย่าลืมสมุดบัญชีธนาคารไปด้วย บัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสุดนะคะคุณผู้ชมแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกสสาขากาฬสินธุ์ค่ะ ก็มีการอัปเดตตารางการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีความประสงค์จะเดินทางไปเบิกเงินถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ประกอบด้วยวันที่ 18 ธันวาคมที่ตำบลลำพานค่ะ ในส่วนของวันที่ 19 ธันวาคมนะคะตำบลกาฬสินธุ์ที่ตำบลขมิ้นด้วยนะคะ แต่ไปเบิกเงินที่ธกสนะคะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ 20 ธันวาคมค่ะตำบลนาจารตำบลลำปาวค่ะ วันที่ 23 ธันวาคมตำบลไผ่แล้วก็ตำบลภูดินค่ะคุณผู้ชม 24 ธันวาคมตำบลลำคองแล้วก็ตำบลหนองกุง 25 ธันวาคมตำบลโพนทอง 26 ธันวาคมตำบลกลางหมื่น แล้วก็ตำบลบึงวิชัย 27 ธันวาคมที่ตำบลภูปอ แล้วก็ 30 ธันวาคมลูกค้าแล้วก็นอกเขตสามารถใช้บริการได้นอกจากนี้นะคะที่ธกสสาขาอำเภอดอนจานค่ะคุณผู้ชมก็มีแผนตารางการจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ออกมาด้วยเช่นกัน วันที่ 18 ธันวาคมที่ตำบลดอนจาน 19 ธันวาคมที่ตำบล นาจำปา 20 ธันวาคมที่ตำบลม่วงนา 23 ธันวาคมที่ตำบลสะอาดชัยศรี 24 ธันวาคมที่ตำบลดุงพยุงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีแผนการจ่ายของธกสที่สาขาท่าคันโทด้วยนะคะ ก็มีแผนการจ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์ด้วยเช่นกัน วันที่ 18 ธันวาคมที่ตำบลกุดจิก 19 ธันวาคมที่ตำบลดงสมบูรณ์ค่ะ 20 ธันวาคมค่ะตำบลยางอุ้มค่ะ แล้วก็ 23 ธันวาคมตำบลท่าคันโท 24 ธันวาคมตำบลหนองกุง 25 ธันวาคมตำบลนาตาล 26 ธันวาคมตำบลกุดจิก 27 ธันวาคมตำบลดงสมบูรณ์ 29 ธันวาคมตำบลยางสุ่มนะคะราคมตำบลท่าคันโท 3 มกราคมตำบลกรุงเก่า แล้วก็ 6 มกราคมตำบลนาตาลค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะมีแผนตารางการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทของธกสสาขาเขาวง ในการเบิกเงินหน้าเคาน์เตอร์ด้วยเช่นกัน วันที่ 18 ธันวาคมที่ตำบลสะพังทอง วันที่ 19 ธันวาคมที่คุ้มเก่าค่ะ แล้วก็ 20 ธันวาคมตำบลคุ้มเก่าด้วยนะคะ 23 ธันวาคมกุดปลาขาว 24 ธันวาคมกุดสิมคุ้มใหม่ค่ะ 25 ธันวาคมกุดสิมคุ้มใหม่นะคะ 26 ธันวาคมหนองผือ 27 ธันวาคมสงเปลือย แล้วก็ 30 ธันวาคมที่ตำบลหนองเปือยค่ะ ซึ่งต้องไปเบิกเงินนะคะที่เคาน์เตอร์ของธกสสาขาเขาวงนั่นเองค่ะย้ำนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนนะคะ ที่มีบัตร ATM ไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีความประสงค์จะกดเป็นที่ตู้ ATM ก็ไปที่เคาน์เตอร์ได้ และในส่วนของการรับคิวนะคะ ในการรับเงินก็ต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยเอาละค่ะนี้ตารางแล้วก็แผนการจ่ายเงิน ซึ่งจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ